ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อไปลงทงลงทาหากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> ไป หาทุกอย่างที่กินได้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อจักสิไปหาหยังแล้วยายสิไปเรื่อยๆเน้องพี่น้อง ดอกหยังงามๆผู้เจ้า ยายบ่ใหม่ ยายก็บ่ง <laughs> มาหาขวยจุจี ขวยจุจีก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างอีกเอาอีหลีดคือเก่า <laughs> ขวยจุจีก็พอที่ขวยเก่าไป เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ หาคือเก่าอีกเลยจ้า นี่ดิเท่า ขวยนี่ดิ หือ ไห้ ขวยเก่าขวยใหม่ เจ้าขวยใหม่ได้เท่านี่มากวนมึง พี่น้อง ขวยจุจีเบิ่งเด้อ ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะไปหาหยังให้พี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่ง มีบ่เฒ่าหึบินออกมืด เออมันแข็งแห้งฝน นั่น เอา จุจีเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
มันซับเอาเหรอ
ออกไปแล้ววะ <laughs> ให้พี่น้องเอาเบิ่งพี่น้อง นั่นจุจีงม ตัวใหญ่ๆงามๆ <laughs> เอาเลย
โอ้ยนั่น
เอ้ยนั่นพี่น้อง
มื้อนี้เอาโงมเด้อพี่น้อง
นี่ มื้อนี้จุจีเอาจุจี เอาพี่น้องมามามา อีสานบ้านเฮาก็ต้องหาอีหลีหาจุจีกินไปซะเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
<laughs> กันบ่หาก็บ่ได้กิน จุจีงมตัวใหญ่ๆงามๆ
โงมไง
นี่พี่น้องนี่ จุจีงมตัวงามๆนะเฒ่า
หาจุดดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้เท่าใดเอาเท่านั้นแหละ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ เออ อยู่ไปเลยเสามันแก่น ฝนตกมันก็อันนี้แน่ มันไก่ได้จ้า
เนาะ ว่าสิถึงก็คือจะ ให้ฮึ
อืม อืมดังกรอบเลยพี่น้อง นี่ ปุ่นแจวแสบดี พี่น้อง
อืม
นั่น
ถืออันไหนนอดังแกะ
เอ้ย เขามาเร็วก็ คือกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อยายหาหยังก็
เอา
คือกำลังใจให้ยายเนี่ย เออมันแห้งแล้งจนสิไปหาหยังเนาะเฒ่า
จ้า
อืม แล้วก็หาปลาเลาะบ้านนี่เลยจ้าปลาเลาะ บ้านยายไป สองกิโลสามกิโล <laughs> นั่นพี่น้อง ขวยหนึ่งขวยที่หนึ่ง ขวยแหลกแหกมัน <laughs> ขวยเก่านี่หลายหลายเด้อพี่น้อง น้อเฒ่า เออ
หืม
อ่าน่ะเห็นบ่มาเห็นมึงนี่ แสบๆเลยแหล้วมื้อนี้อีหลี วันนี้อีหลีเพิ่นว่าโอ้ย จุดจี อีหลีเก้าอีหยังเก้าหมดแหละมื้อนี้ เอาทุกอย่างเลย ก็หาจังซี่แหละจ้าซุมื้อ เน้องพี่น้องขอให้พี่น้องเห็น เจ้าอยากสิไปหาหยัง
จ้า
<laughs> จะได้กระลุนเบิ่งยายสิได้บ่มื้อนี้ เนาะเฒ่านั่นเห็นบ่ออกเห็นบ่พี่น้อง อือ นั่นนี่ เออ ยายหูกินอยู่จุดจี แต่เอียนยายบ่หูกิน <laughs> ของมักไผมักมันเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า หัว
นี่ โอ้ยเจ็บเอว ขนาดยายบริกุลคิดตาทอง โอ้ยเฒ่าแล้วก็เจ็บเอว อังสู
ฮ่า
<laughs> ไม่หยังเถ่า ตกใจหมด
เสียง เครื่องบิน
<laughs>
งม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 จุดจีจุดจีจุด ไว้จุดจีเด้อพี่น้อง
บ่พอ
มาเชื่อน้ำการมาใจละนอคำปวดใจละนอเจ้า เกิดเจน้ำทองน้ำปังกว้างกว้างทองน้อยใหญ่ใหญ่
เออ ปี๊บ มื้อนี้ ม่วนม่วน
เอออะไรอะไร ใหญ่ ยางมา
สุดจ่อย
มีแต่พี่และพี่ตอก
เออ มีโต
มาหาจอยออกไปทางใด
มันออกเนาะ หมดแต่ลำมันตื่น
ออกไปทางใดบุนี่
อีสานเนาะเฒ่า <laughs> ของแซ่บอีสาน
มันจะออกบ่
ไปหมดแล้ว เว้ยนี่ไปหาไปเรื่อยๆ หาก่อนค่ำอีกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะกล้วยจุจี <laughs> จุจีงูมใหญ่
กองไง ไป
ไป
จ้าจ้านี่วะ
เออ อ๋อหาไปเรื่อยๆ
เก่าข้างในกับคั่วไป ที่จังคั่วกินได้หลาย ออกบ่
อืม ลง
รู้น่ะ
บนตัวนาน อ่า
อี
นานพี่น้องเออ นั่นดุดยิดยิดยิดอยู่นั่นนาน มีแต่จุดจีงงมใหญ่มาพี่น้องมา
อุ้ย โอ้ย
เออ
มุนไปสุด เอ้ย
เออ
ห่วย
เออ นั่นดิหูหูหนึ่งบ่ขึ้น ออกออกตัวนี้ออกบ่เถาออกออก <laughs> ลุ้นเบิ่งตัวนี้ นานบ่ออกเว้ยยังดังแก๊สอยู่ อือนี่ นี่ ยายเตรียมมาสองอย่างเด้อ คุใส่น้ำมานำแล้วก็ตัวนี้ยายก็เอามาใส่ลีตำ นี่ บางทีพี่น้องได้หลายเติบพี่น้องพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยๆ นั่น งมเลย <laughs>
พี่น้อง
ไป หาไปเรื่อยๆ เทื่อสิพอคุ้ยมันอีก น้องพี่น้อง <laughs> เออพออีกแล้วพี่น้อง <laughs>
คนคนไปเลยรับพี่น้อง
เออ อือดูดอยู่งิดๆอยู่พี่น้อง นี่เอาเออนั่น
เป็นโมเมนต์
เห็นบ่พี่น้อง กลไปเรื่อยๆ หูมันพี่น้อง ทำไปหมดเลยจ้าแนมก็บ่เห็นกลขึ้นไป เห็นบ่ หูจุจี
เกียร์มันก็ถมหมด
เออ เอากลไปบัดนี้เช้า นี่พี่น้องเห็นบ่ แกนที่ผลมันบ่เคยตก นั่นนั่นหลุดออกมาละ หลุดออกมาหลุดเข้าไปอยู่ <laughs>
อืมตัวใหญ่ตัวน้อย เนี่ย
เออสั่นทอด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 ตาทอง เดี๋ยวนี้เราก็บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ ดึงสั่นเลย
ดึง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 เขาว่าเขามาจีกมวน
<laughs>
ก่อนตีลึงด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 ึง
โอ้ย
บ่ได้หยังพอตัดเด้อพี่น้อง
นี่ตัวนี้เขาเอิ้นให้เบิ่งเขา
จีงม
จุจีงมโอ้จุจีงมตัวนี้ว่าแต่จุจีหวายจุจีหวายกับตัวขาว
จุดจีหวายมันหลาย
เออมันลายขาวๆ ตัวนี้จุจีงมเอา เอาไปเรื่อยๆ ขอหยุดกินน้ำก็เด้อ วนไปเรื่อยๆได้ให้เพื่อนเบิ่ง
อืมเดี๋ยวแต่สิหยุดเถาะ
<laughs> จุดจี กินแซ่บๆเลยมื้อนี้ คุยนี่ ได้หลายเนาะเฒ่าคุยหนึ่งคุยหนึ่ง
หลายอยู่พี่น้อง
ท้องคุย พี่น้อง อืม อืม นั่นพี่น้อง เฮ้ยนี่ นี่ นี่ นี่ตัวงาม อันนี้ตาทองลุยคนเดียวเลย <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย หูก็หลาย โตก็หลาย <laughs> ฝนมันตก มันก็ลงแล้วเนาะเถาเนาะมันมีล่ะพี่น้องเอ้ย จุดจีก็มีแล้ว พี่น้อง พี่น้อง
เขียนพิจารณา
พ่อเขียนเจรนาในขวย <laughs> เขียนเจรนาอยู่ในขวยจุจีก็มี เออ
หาย
นี่ ต้นแหนเด้อจ้าเด้อนี่ เพิ่นกินในมันได้เด้อ นี่ถ้าเบิ่งยายสิให้เบิ่งหน่วยมัน นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่กินอยู่ทางในมันแม่นบ่เฒ่าคบให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเฒ่า มีเขียวคบบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ สมัยโบราณกินได้ หลายหลายเด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่หน่วยมันเบิ่งยายสิ เอาไปตีให้เบิ่ง เงยตาท้องโขปืด อุ้ยหลายอีหลี ไอ้เฒ่า
แขวอยู่ในแขวมันบ่ค่อยดีปานใด
อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่กินกินในมันจังซี่นี่เม็ดมันจังซี่ได้จ้าเด้อนี่
นี่เม็ดมันพี่น้อง
นี่ กินแซ่บแซ่บเลยนี่
มันมันดีสิพี่น้อง
มันมันดียายสิกินก่อนอู้ยายก็บ่มีแขวกิน อืม
มัน มันมัน
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บนี่ก็กินได้เนาะพี่น้องอะ อืมหลายหลาย บกเหลื่อมหนึ่งตัวนี้เขาเอื้อแมงวินก็กินได้ อืดนี่ นี่ได้หลายแล้วจ้า
น่ะ งูหนึ่งสองตัวได้พี่น้อง
นะ
ก็คือแต่ละตัวหนึ่ง
อืมอืมนั่นเห็นบ่พี่น้อง
น่ะ
โอ้ได้หลายแล้วได้หลายแล้วเจ้าหาไปเรื่อยๆเฮา โอ้ยมีหลายอยู่เด้อจ้าเมานี่ยายไป ผู้ใดหูกินเมานี่ยายไปปนเด้อ
ยายกุนได้หลายหลายหลาย
เออ <laughs>
ออกบ่ คือบ่เห็น
นี่ยายกลขวยหนึ่ง ยายกลหมานหมานอยู่ขวยหนึ่งเดี๋ยวยกยางได้หลายมันดินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตาทองกับกลอยู่ทางพูน พูนเห็นบ่ อ้าวเบิ่งทีละขวยนี่ โอ้เต็มเลย อืมยายก็สิขอเวลากลก่อนเด้อจ้า <laughs> แต่พอขวยที่สองล่ะ แต่ยายบ่ได้กลให้เฮ็ดเนาะจ้าเนาะนี่เห็นบ่มีแต่หูหลายๆเลย ยายสิไปเทใส่ตาทอง เทให้ตาทอง ตาทองเขาไปหาพ่อตาทองจะคอยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยายพอขวยนี้แล้ว ปุ่นพออีกขวยหนึ่งล่ะพี่น้อง ตาทองกลทั้งผุนยายก็กลทั้งพี่เนาะ เต มัน ทั้งเทิงเนาะเฒ่าเนาะ มันบ่คือทางลมทางใต้ ไปเงี้ยเฮา หายเบิ่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยังไป ไปเฮือนพูนย่างไปพุ่นแหละย่างหาไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งเบิ่งเด้อจ้าบัดนี้ พี่น้องเอามารวมกันเด้อเขาของใหญ่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะพี่น้องนี่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งได้เครื่องคู่อีหลีอยู่
เฮ้
เออเอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิป
ได้หลายๆอีหลีเลยพี่น้อง
ยายก็สิจบคลิปมาหาจุดจี ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายยายรักพี่น้องเด้อสุผู้สุคนถ้าบ่มี พี่น้องยายก็บ่มีมือนี้เนาะจ้าเนาะที่เป็นกำลังใจให้ยายสวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อัไปได้เด้อจ้า
สวัสดีคร บ จบคลิปไว้จุดจีไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่า